มาตรการรถเมล์ฟรีเป็นหนึ่งในนโยบาย 6 มาตรการ 6 เดือนฝ่าวิกฤตเพื่อคนไทยทุกคน โดยการจัดสรรรถประจำทางธรรมดาหรือรถเมล์ร้อนของขสมก.จำนวนครึ่งหนึ่งของรถประจำทางทั้งหมดให้บริการฟรี ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครได้
บางสายก็มีรถแอร์รถแดง ก็และรถฟรีก็จะปล่อยรถแอร์คันหนึ่ง รถแดงเสียเงินคันหนึ่งแล้วก็ตามด้วยรถฟรีนะถ้าเป็นมีบางสายมีรถแดง ทั้งสายก็จะปล่อย คันเว้นคันหนึ่งอ่ะรถแดงเก็บเงินคันหนึ่งแล้วก็ตามด้วยรถฟรี
ประชาชนที่โดยสารรถประจำทางหลายคนรู้สึกพึงพอใจ และคิดว่ามาตรการนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างทั่วถึง และอยากให้มีการดำเนินการต่อไปเรื่อยๆมากกว่า 6 เดือน
ประหยัดอะเนาะจะได้ไปไหนมาไหนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปกติถ้าเสียตังค์ก็ ไม่ค่อยไป ถ้าฟรีก็โอเคก็ไปบ่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มาใช้ต่อรถเอา
สิ่งที่ประชาชนคาดหวังจากการมีมาตรการนี้ คือการมีโอกาสได้ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ในความเป็นจริงแล้วจำนวนรถเมล์ฟรีมีเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้น
จะแย่งขึ้นเยอะอะค่ะแล้วทีนี้เสียเวลาคือมันอาจจะไม่ได้มีทุกสายนะคะรถฟรีอะ ก็จะเป็นประมาณว่าคันเว้นคันอะไรอย่างเงี้ยมันก็บางทีเรารีบด้วยอะไรด้วยมันก็เลยเสียเวลารอ แล้วคนก็แน่นยืนเบียดรออย่างเงี้ยค่ะ
ผู้โดยสารจะแบบจะดักรอมากบางทีบอกเขากะระยะบอกอะไรครับปกติคันนี้จะเป็นรถฟรีนะแล้วทำไมผัดไปอีกคันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้รถฟรีของเรามันถึงได้แน่น แน่นมากบางทีเขาขึ้นมาเขาก็บ่นไงแน่นแล้วยังจะรับอีกเอาไม่รับไม่ได้ไม่รับผู้นี่ก็โดนรายงานอีกคนขับโดนรายงานหาว่าบริการฟรีแล้วทำไม ไม่บริการประชาชนให้แบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในทางกลับกัน รถเมล์ฟรีก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกอบการรถโดยสารร่วมประจำทาง และรถโดยสารประเภทอื่นๆเช่นกัน
ถ้าฟรีอย่างเนี้ยน่าจะฟรีข้าวสารให้ ไปทั่วสารทิศเลยเดือนละครึ่งถังเดือนละถังก็ยังดีเนี่ยมาฟรีรถเมล์เนี่ยตายไม่นานก็เกิดสงครามเนี่ย ลำบาก นี่เรื่องจริง นั่งอยู่ต้นไม้ต้นไหนก็คุยแต่กันคนขับรถออก วิ่งละคนสองคนไปแล้วไม่พอกินเปอร์เซ็นต์ละ10 บาทเนี่ย1,000ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ100ลำบากทำนี้ทำไม่ถูก
มาตรการรถเมล์ฟรีนี้อาจช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนได้จริง แต่ผลกระทบของผู้ประกอบการรถโดยสารประเภทอื่นๆ ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ให้รัฐบาลคิดและแก้ไข เพื่อให้วัตถุประสงค์ของนโยบายนี้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างทั่วถึงได้จริง